ตอนนี้คณะเราก็ ถึงป้ายน้ำหนาวแล้วนะครับตอนนี้ เอาละครับตอนนี้เราก็ ทุกท่านกำลังอยู่ใน
หนึ่งสอง สวย
บรรยากาศ ตอนนี้ดูคู่นี้นะครับกำลังปรึกษาหารือที่จะ คืนนี้ต้องเก็บเจ้ามือให้ได้ ตอนนี้เราก็
มานี่น้องมุกน้องมอน
อยู่กับบรรยากาศ
หยุดหยุดหยุดมารวมคนก่อนเร็ว
ตอนนี้เราก็
หน้าพี่แต้
จัดท่าก่อนครับตอนนี้
ซูมไม่ได้ครับต้อง
กระเป๋าไปที่แห้ง
นวดนะครับเราพี่แต้แมนนวด
อีกหนึ่งครอบครัวครับตอนนี้ เป็นบรรยากาศทางเข้าสู่อุทยานน้ำหนาวนะครับ ครับเข้ากันเลยครับ
เราก็เสื้อสิ ถ่ายรูป
ตรงนี้ก็ ชิมครับชิมชิมครับชิม
มะขามมะขามหวานเปล่าครับเนี่ย ผมก็ว่าอย่างนั้นหวานหมดแล้ว
ต้องทำท่ากระโดดดิเดี๋ยวพี่ถีบให้ เอาใกล้ๆนิดนึงมันจะได้สมจริงนะ เออเออ
ต้องเขียว
ท่ากระโดดถีบโอ้โหสรีสวยมากเชียร์ดูสิ
ตอนนี้ผู้เข้าประกวดนางสาวไทยมารายงานตัวครับ อย่างนี้ครับบรรดาผู้เข้าประกวดนะครับ
โอ้ยมีแต่คนน่ารักจ้า
โอ้ตัดสินไม่ถูกครับตอนนี้ อ้าวอ้าวมีผู้มีสุภาพบุรุษมาหนึ่งท่านครับ เข้าประกวดร่วม ถ่ายภาพเก็บเป็นหลักฐานกันครับ ว่ารถเรามีใครบ้างกลับมาก็ต้องครบ
กลับมาครบคน
เราก็นำผู้ประกวดมาเก็บตัวบนเขาค้อนะครับ นะครับตอนนี้ผู้เข้าประกวดทั้งหลายก็กำลัง เยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยว